สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงขอรายงานตัวครับผม
ผมบูชิกยิ้มหล่อทะลุจอครับผม
ผมอั๋น ฟันเหยินครับ
และก็น้าเหงาบรรเทาทุกข์นะครับ
ครับผมแหม
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่มีสาระดีๆอย่างนี้คือรายการ
สภาชาวบ้านนี่
สภาชาวบ้าน
นี่ครับผม
นะครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นรายการที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา
กี่โมง
5:40 น.ถึง 4:50 น.นะครับ
เดี๋ยว 5:40 ถึง 4:50 ยังไง
4 ทุ่ม 50
4:50 ถึง 5
4:50 ถึง 5:40 เอ๊ะสมองไวนี่ใช้ได้
นั่นก็
ครับเป็นประจำทางช่องวาไรตี้นิวของเรานี่นะครับผม
ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
ครับผม นี่ทั้งสัปดาห์นี่
เป็นไงพี่
ที่ผ่านมา
เรามา ที่ผ่านมานี่โอ้
ตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันพฤหัสนี่ไม่เห็นสองคนนี้เลย
สองคนนี้ไปไหนกันมา
ไปไหนมา
ไปโอท็อปมาไงพี่
ไปโอท็อปมาไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยที่หมู่บ้านเขาเนี่ย
แล้ว
เว้นของดีๆมาเลย
ของนี่ เราอยู่ยังอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านไร่
ใช่
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะ
ถูกต้อง
ใช่
นี่4 วันมาไปไหนกัน
โอ้4 วัน
นี่เลยนี่เลยผ้าขาวม้านี่
เข้ามา
ผ้าขาวม้านี่แต่ที่นี่เขามาตัดเสื้อ
อ๋อ
ตัดกางเกง
นี่ ครับ
ใช่
โอ้โหสวยงามมาก
เป็นผ้าของไทยฝีมือคนไทย
ใช่แล้วตอนนี้รัฐบาลรณรงค์ให้ใช้ผ้าไทยผ้าขาวม้าไทยเนี่ยตอนนี้เอามาตัดเสื้อตัดกางเกงแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวเงาะ
ดู นี่แบบอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย
อย่างเงี้ยพี่
ก็ไปดูกันมานะ
แจ่มๆเลยครับผม
ใช่
ไปดูอะไรมาอีก
ปลาส้มพี่น้าเหงารู้จักไหม
รู้จักปลาส้ม
นี่ที่นี่ปลาส้มนี่ทำให้เหมือนใครสูตรแปลกๆปลาแบบตัวอีเป้งเลยนะเหงา
โอ้โหย
ตัวใหญ่แบบพูดแล้วน้ำลาย
โอ้
น่ะ
หกเลยนะ
ย
แล้วมีอะไรคุณบุ๊ท
อ่า
มีอะไรอีก
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียววันไหนที่ครึ่งแดดเราไม่ขาย
อ่า
ไม่ขาย
อ่า
เราต้องขายแดดเต็มๆเลย
ถูกต้อง
ครับ
ไปคุยกับเขามาเนี่ยเขาบอกว่าต้องขายแดดเดียว สองแดดไม่ได้
สองแดดไม่ได้
สองแดดว่ามันแห้งเกิน
มันกรอบไม่ได้นะครับ
ต้องใช้แดดเดียว
นี่ก็เป็นสินค้าเป็นโอท็อป
แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่ง
โอท็อป
อะไรฮะ
พรมเช็ดเท้า
โอ้โหเป็นไง
โอ้พรมเช็ดเท้าที่อื่นเนี่ยแบบว่าใช้แบบ 2-3 วันลุ่ยหลุดที่นี่อยู่ได้เป็นปีโอ้
นี่แน่นอน
นี่เป็นฝีมือของชาวบ้าน
คงทนครับ
ครับ
ใช่ครับ
ในตำบล บ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่นี่กัน5 วันรวดเลย
วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว
ครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับผ่านรายการเรามาได้ทุกเรื่องเลยนะครับ
ครับผม
โดยทางไหนบ้างครับนะ
โทรศัพท์มาที่ 0293495 เอ้ยขอไป 029349258 ถึง
ครับ
ครับผม
9
หรือจะเป็น SMS ก็ แนะนำติชมรายการแนะนำสถานที่ที่จะให้เราไปสภาชาวบ้านไปลุยนะ
ครับ
ครับผมหรือจะเป็นคลิปภาพกันที่ MMS ครับ 4123703 ครับ
นี่ส่งมาได้เลยนะนี่เดี๋ยวจะลุยกันพื้นที่ต่อ
ไปลงมาต่อเนี่ย
จะไปลุยต่อในจะเรายังอยู่ในเทศบาลตำบลบ้านไร่อยู่
ใช่
เราจะไปต่อละ
ไปต่อ
ไปต่อเนี่ยนึกว่าหมดแล้ว
ยัง
ยังอยู่โอ้สัปดาห์สุดท้ายเดี๋ยวเราไปสภาพื้นบ้านแล้วนายสองคนไปโอทอป
ไปโอทอปกันเดี๋ยวเราสองคนทั้งหมด4คนไม่ใช่2แยกย้ายกันนะจะแยกย้ายกันไปลุยคนละที่เลย
แยกย้ายกัน ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ
โอ้ครับ
แยกกันไปเลย
คุณรู้ไปกับพี่โอเลี้ยง
ไปครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่หว่าโอ้ยผิดกันบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
จำจากคนงามโพธารามอำเภอหนองอยู่จากไปด้วยใจนักสู้คิดดูแสนเปลี่ยวหรือดี
จำจากคนงามจำลาสาวสวยคนดีจากพวกพ้องทางน้องและพี่หรือดีฉันแทบขาดร้อน
แม่สุดยอดเลยขาดไม่ได้ช่วงสภาพื้นบ้านเราต้องมีเพลงเกริ่นหัวมาก่อน
แน่นอน
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
สาวโพธาราม
สาวโพธารามของคุณรุ่งโพธาราม ทำไมถึงร้องเพลงเกี่ยวนี้เพราะเกี่ยวกับจังหวัดราชบุรี
ถูกต้อง
แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่โพธารามนะเราอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนี่แหละครับ
ถูกต้อง
อยู่มาหลายวันแล้ว
อยู่มาวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว
ครับผม
เราตระเวนพูดคุยกับทางด้านของผู้นำทางด้านของท่านนายกเทศมนตรี
ด้านปภความปลอดภัยอะไรต่างๆ
ใช่นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนจนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสาธารณูปโภคนั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปา
น้ำประปานี่สำคัญเลย
ไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยมีท่านรองนะท่านรองนายกเนี่ย
รองพลกิจเนี่ย
ดูแลอยู่คนเดียวเลยนะครับทั้งไฟฟ้าน้ำประปาแม่ดูทั้งน้ำทั้งไฟไฟไม่ช็อตนะ
ท่านบอกว่าไง
บอกว่าไง
บริการ24 ชั่วโมงเหรอ
เป็นเดลิเวอรี่เลย
เดลิเวอรี่เลย
24 ชั่วโมงหรือว่าคนของบ้านไร่ที่นี่เนี่ยนะฮะจะไฟฟ้าดับหรือน้ำประปาดับเนี่ยยกหูกลิ้ง
น้ำประปาไม่ไหล
นะ
ไฟไม่ดับ
นี่ยกหูได้แหมบางแห่งเนี่ยไม่อยากจะเมานะบางแห่งเนี่ยน้ำประปาไม่ไหลเนี่ยนะพอเย็นวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าพนักงานไม่มีคอยวันจันทร์เลยไม่ได้อาบน้ำ2 วัน
นั่นน่ะดิ
แต่ที่นี่ไม่ใช่
แต่ที่นี่ท่านรองนายกพลกิจบอกว่า บริการ24 ชั่วโมง
ใช่
น้ำไม่ไหลดูแต่ละทันที แล้วก็มีแหล่งผลิตน้ำเป็นของตัวเองด้วย
ใช่เนี่ยบ่อข้างหลังเนี่ย
นี่บ่อข้างหลังนี่นะ
เราจะ
บ่อแหล่งน้ำดิบของเทศบาลตำบลบ้านไร่ส่งไปผลิตของมีโรงของเขาเองเลย
ใช่ ใช่
นะ
เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับทางด้านของผู้นำแล้วก็ทางด้านของเจ้าพนักงานของที่นี่แต่ก่อนจะไป
ครับผม ผอ.กองช่างก็รออยู่
ใช่หรือว่าทางด้านของที่ปรึกษา
ครับผม
ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ก็รออยู่
ใช่ใช่ แล้วก็ทีมงานที่พนักงานที่ทำงานอยู่ประปาเนี่ย
ใช่แต่ก่อนจะไป
นี่เลย
นี่เลยนี่
<laughs> อดชมไม่ได้ท่านผู้ชมครับ
เป็นไงเป็นไง
เห็นเสื้อโอเลี้ยงเสื้อน้าเหงาเนี่ยสองตัวนี่สวยไหมครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้จากตัดผ้าขาวม้านะตัดจากผ้าขาวม้า
ท่านถึงว่ากันมา
<laughs> ซึ่งเป็นสินค้าโอทอปของตำบลบ้านไร่เทศบาลตำบลบ้านไร่นะ
แน่นอน
สนองนโยบายของรัฐบาลเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
มา เนี่ย อืม
นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังรณรงค์ให้หันมาใส่เสื้อผ้าไทย
อืม อืม
ผ้าของไทย นี่จะตัดเป็นเสื้อก็ได้ตัดเป็นกางเกงก็ได้
โอ้โห
นี่เอาจากผ้าขาวม้านะหรือจะทำเป็นผ้าไหมก็ได้แต่นี่เป็นผ้าฝ้าย ผ้าไหมก็มี
ฮะ
นี่สวยไหมครับ
นี
นี่เราต้องอนุรักษ์ของแต่ไทยไว้นะครับที่เทศบาลตำบลบ้านไร่สนองทันทีนะ
่ ค่ะอ้าวทีนี้เราไปดูเรื่องของการประปาของที่นี่กันเลยครับ
ครับ ครับผมไปเลยครับผม
และตอนนี้เราก็มาอยู่กับบรรดาผู้ที่สร้างความสุขให้กับชาวบ้านในเทศบาลตำบลบ้านไร่ ของดำเนินสะดวกราชบุรีนี่นะครับ
ครับ
อันประกอบไปด้วยท่านสมศักดิ์รัตนวงศ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับท่าน พลกฤษชื่นจิตรองนายกเทศมนตรีท่านเรวัตปัญจเมธีผู้อำนวยการกองช่าง คุณปรีมนสุขสิรินะฮะเจ้าพนักงานการประปาและก็ทีมประปานะครับของเทศบาลตำบลบ้านไร่สวัสดีรวมเลยนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมนะ
ครับผม
แม
อันนี้คือท่านผอ.อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
่ ครับผม
ผอ.ประปานี่นะ
ครับผมแล้วก็
อะไรท่านที่ปรึกษา
นี่ท่านรองนะแต่ต้องสัมภาษณ์ท่านที่ปรึกษาก่อน
ท่านรองนะท่านที่ ครับ
นะเพราะว่าเห็นว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการของประปาของเทศบาลที่นี่ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ ครับผม
ครับครับใช่ครับ
นะ ที่มาที่ไปเป็นไงถึงมีประปาให้ชาวบ้านของเทศบาลที่นี่ใช้อย่างเรียกว่าชุ่มฉ่ำเลย
คือจริงๆจะบอกว่าชุ่มฉ่ำนั้นยังไม่ชุ่มฉ่ำนะครับ เนื่องจากว่าประปาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัญหาปัจจัยสำคัญที่สุดของทุกหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองจากองค์สภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาล
ครับ
ผู้บริหารทุกยุคทุกสมัยก็พยายามจะดำเนินการในเรื่องประปาเพราะเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
ครับ
หลังจากที่นายกบุญเรือนรัตนมุงพร้อมทั้งทีมงานที่รับการเลือกตั้งเข้ามา
ขึ้นมานิดนึง
ครับ
ก็มีนโยบายเด่นชัดที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องน้ำประปาให้กับ พี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง
ครับ ครับผม
นะครับ ผมเองในฐานะที่ได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และก็วางงานในการแก้ไข
ฮะ
เรื่องของน้ำประปานั้น
ฮะ
เราได้เริ่มต้นหลังจากการรับเลือกตั้งมาเราก็ปรับระบบใหม่หมดนะครับว่า
ปรับใหม่หมดเลย
เราจะทำอย่างไร
ครับ
ก็คือประเด็นที่ 1 ปัญหาท่อทั้งตำบล8หมู่เนี่ย
อืม อืม
มันดำเนินการมาตั้งสมัยผมเป็นสจ.สมัยแรกปี 2523 35 ปีท่อมันก็เละเทะหมด
โอ้ ครับ อืม
ก็นโยบายก็เปลี่ยนขณะนี้ก็เปลี่ยนท่อเมนไปแล้วไป3หมู่กำลังดำเนินการ
ครับ
อีกหมู่หนึ่งเป็น4หมู่และกำลังจะเซ็นสัญญาดำเนินการหมู่2เป็นหมู่ที่5
อืม
อืม
ส่วนอีก3หมู่นั้น คาดว่าเทศบาลกำลังจะเตรียมการประกาศหาผู้รับจ้างมาดำเนิน
ครับ
อืม
การก็สรุปว่า8หมู่นี้เราเปลี่ยนท่อเมนทั้งตำบล
เปลี่ยนท่อไปหมดเลย
เลยฮะไม่มีของเก่าครับไม่มีเหลือหลอเลย
โอ้ทั้งตำบลเลยนะ ครับผม
จะใช้เวลาอีกนานไหมจะเปลี่ยนหมดทั้งหมดเนี่ยฮะ
แล้ว คาดว่าไม่เกินอีก8เดือนนะฮะ
อ่า
8 เดือน
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ครับ
ครับไม่นานเท่าไหร่เพราะว่า
แต่ถึงยังไงตอนนี้เนี่ยก็มีน้ำใช้กันทุกบ้านอยู่แล้วแหละ
มีครับมีน้ำใช้
อ่า
นะฮะ
แล้วก็ส่วนที่ท่านยืนอยู่ขณะนี้ที่นี้
ครับ
ฮะ
เป็นแหล่งผลิตไปประปาของเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับ
ครับ
โอ้นี่
มีเนื้อที่ถ้าท่านมองไปซีกนู้นท่านจะเห็น
ฮะ
ครับ
หนอง
อืม
เป็นแหล่งน้ำดื่มของเรา
แหล่งน้ำดื่ม
ฮะ
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแหล่งน้ำบางเซา
ฮะ
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่มีพื้นที่ประมาณ25ไร่
ครับ
ติด
25 ไร่
กับชลประทาน
ครับ
ฮะ
เทศบาลก็ตัดสินใจที่จะใช้น้ำชลประทานเนี่ยปล่อยเข้ามาในแห
อ่า
โอ
ฮะ
ล่งน้ำแล้วก็สูบขึ้นมาทำประปา
้ ครับ อืม
แต่การดำเนินงานที่จะเสริมขึ้นก็คือเรามี
ถือว่า ฮะ
ถังที่จะดำเนินการ
อ่า
กองประปาอยู่2จุดนะฮะ 2
ครับ
ครับ
จุด2ชุดละ
อืม
เราได้ใช้งบประมาณของไฟฟ้าเพิ่มอีก1จุด
ฮะ
ขณะนี้เซ็นสัญญาแล้ว
อืม
อีก 4.5 ล้าน
ครับ ครับ
ส่วนที่ท่านเห็นกำลังดำเนินการก่อสร้างนั้น
ครับ
อืม
ก็เป็นโครงการหนึ่งซึ่งใช้เงินของไฟฟ้าเช่นเดียวกันอีก3.8 ล้าน
ครับ
สร้างถังขนาด120คิวขึ้น
อืม
ก็ทำให้เห็นว่าการปรับปรุงในพื้นที่ของบริเวณนี้ใช้เงินประมาณ7.5
ครับ
ล้าน
ฮะ
อืม
ผมคาดว่าแผนงานที่ผมวางให้กับเทศบาลไปดำเนินการในฐานะที่ปรึกษานั้น
ครับ
ควบคุมหมดเลยนะฮะ
ครับ
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะถามว่าประชาชนภายใน10 เดือน จะได้ใช้น้ำดีหรือไม่ก็ยังไม่ดีนะครับเพราะเมนหลักทั้งตำบลอีก8หมู่นั้นจะต้องเปลี่ยนใช้เงินประมาณ13
อ่า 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 ครับ
ล้าน
หมายถึงว่าท่อทางที่จะส่งไปเนี่ยนะ
นะครับ ท่อเมนใหญ่ท่อประธานฮะ
อ่า
อ๋อฮะ
ตรงนี้ทีมงานของเราได้เตรียมส่วนหนึ่งไว้สำหรับทั้งแผนและก็ทั้งวงเงิน
ครับ
คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักไม่เกินอีก15 เดือน
อืมก็ปีเศษๆเท่านั้นเอง
นะครับ ครับเราก็สามารถจะบริหารต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะครับนี่ก็คือความเป็นไปเป็นมาในการเตรียมการบริหารเรื่องของประปาตำบลบ้านไร่นะครับ
ครับ อ่า
ครับ
คืออย่างน้อยจากระบบก่อนท่อเล็กๆก็เปลี่ยนมาท่อใหญ่เลยว่า
อ่า
ให้ใช้ทั้งตำบลได้สะดวกสบาย
ฮะ
น้ำไหลไฟสะดวก
อ่า
ครับผม
มี เรียกว่าในส่วนของงานประปาเนี่ยมีเจ้าพนักงานอยู่ทั้งหมดเยอะไหมครับเนี่ยฮะ
ตรงนี้ผมอยากจะขอกลับไปที่ทางท่านผู้อำนวยการกองช่างซึ่ง
ครับผม
ครับ
ดูแลกองประปามีหน้าที่โดยตรงในการดูแลพนักงานข้าราชการส่วนผมนั้นเป็นที่ปรึกษาแล้วก็วางงานให้เท่านั้น
ฮะ วางเรื่อง
วาง
เอง
นโยบาย
งานให้ครับ
ครับวางนโยบาย
ครับผม
นโยบาย
นะครับ
ครับ
ฮะ
ซึ่งจริงๆท่านรองหัวกิจก็ดูแลตรงรับผิดชอบตรงนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับผมเชื่อแน่ว่าทางผอ.กองช่างจะให้คำตอบในเรื่องของการบริหารงานได้อย่างดีนะครับ
ครับ ครับนะฮะ
ครับผมครับ
เชิญท่านผอ.ครับนะฮะ
เชิญท่านผอ.ครับท่านผอ.
ครับ
เราดูแลคนในหมู่นี้เนี่ยนะครับนะฮะเป็นเรียกว่า เทศบาลเราเป็นหมื่นๆคนใช้คนเยอะไหมครับในส่วนของประปาเนี่ยครับ
ถ้าเราพูดว่าเราดูแลคนทั้งตำบลเนี่ยนะครับก็ยอดคนก็22,000 คนเศษนะครับ
ครับ
12,000 กว่า
แต่เรามีกำลังที่จะดูแลให้บริการทั้งตำบลเนี่ย
ครับ
อยู่เพียงประมาณ15ท่านนะครับก็
15 ท่านนี่ข้างหลังเนี่ยนะ
ครับก็มีข้าราชการอยู่2ท่านมี
ครับ
ครับ
ผมกับทางหัวหน้าฝ่ายนะครับแล้วก็
อันนี้เป็นหัวหน้าฝ่าย
น้องๆก็จะเป็นเจ้าที่ในเรื่องของการดูแลเรื่องเดินระบบผลิตให้มีน้ำสามารถจ่ายให้กับชาวบ้านได้ตลอด
ครับ ครับ
24 ชั่วโมงนะครับ
โอ้ตลอด24 ชั่วโมงดูแลและไม่ขาดสนเลย
ครับไม่มีการหยุดนอกจากมีกรณีที่มีการท่อแตกแล้วมีการหยุดซ่อมนะครับเรามุ่งเน้น
โอ้โห เรามีหน่วยซ่อมฉุกเฉินไหมเวลาท่อแตกอะไรมีไหม
มีครับก็น้องๆในกลุ่มนี้ทั้งหมด
โอ้โหทั้งหมด
แค่นี้เองเนี่ยนะ
นี่แหละครับ
ทั่วถึงเหรอครับ
ครับถึงเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องหยุดกันนะครับนโยบายผู้บริหารซ่อมแล้วก็ส่งน้ำไปถึงบ้านตลอด
ครับ
ทำงานเหมือนพวกปภเมื่อวันพุธที่เราไปสัมภาษณ์มาเลยนะ
นะครับ
ใช่เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดเลยว่างั้นเถอะ
นั่นครับ ครับต้องอดทนนะครับตรงนี้แดดร้อนด้วยก็
โอ้
ดำๆอย่างเงี้ยนะครับที่เห็นเนี่ยนะ
ในแง่ของผู้ใช้น้ำเองเนี่ยของเราเนี่ยเราไม่ใช่เป็นการประปาส่วนภูมิภาคใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
แล้วคนใช้น้ำเองเนี่ยเขาใช้น้ำถูกหรือแพงกว่าประปาภูมิภาคผมถามตรงๆเนี่ยฟันธงเลยอ่ะ
นะยังไง
เอาอย่างนี้นะครับก็พูดตรงๆนะครับว่านโยบายของผู้บริหารทุกยุคทุกสมัยนะครับ
ฮะ
ครับ
ของบ้านไร่เราเนี่ย
ฮะ
เรามีนโยบายว่าเราต้องการให้ชาวบ้าน
ครับ
ครับ
ได้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ยได้ใช้ทุกครัวเรือนแล้วก็ถูกที่สุดประหยัดที่สุด
แบบประหยัดเลย
ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยต้องมีดำเนินการปรับปรุงซ่อมขยายจากเดิมเนี่ยเราใช้เพียงไม่กี่หมู่นะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เราแหล่งเนี้ยลายผลิตเนี่ยเราสามารถจ่ายได้ทั้งตำบลเนี่ยก็จำเป็นต้องมีการขยายมีการปรับปรุงอยู่ตลอด
ฮะ ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนโยบายที่จะให้ชาวบ้านได้ประหยัดตรงนี้คงยึดไว้ตามนโยบายของผู้บริหารตลอดมานะครับ
ก็คือถูกกว่าภูมิภาคอยู่แล้วล่ะ
ครับหน่วยละ4 บาทอะครับ
ถูกกว่าปลาภูมิภาค
หน่วยละ4 บาทเอง
หน่วยละ 4 บาทอะครับ
โอ้โห นะฮะ
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้ตลอดมาครับ
แล้วเฉลี่ยบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งที่ใช้น้ำสมมุติว่าอยู่กัน 3-4 คนพ่อแม่ลูกเนี่ยฮะ
ครับ
บ้านหนึ่งต่อเดือนเนี่ยเขาเสียค่าน้ำประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณนั้น
บ้านต่อเดือนก็โดยเฉลี่ยก็มีมากมีน้อยนะครับมี
ครับผม
40ก็มี20ก็มี 50ก็
อ้าว
นี่
มี
โห
โอ้
นะครับ
ผมใช้ของส่วนภูมิภาคอยู่แถวบ้านผมนะ
นะครับ
เท่าไหร่
ฮะ
ปทุมเนี่ยนะ
ครับ
90 บาท อยู่ 2 คนด้วย
นะ โอ้90
ครับ
แต่ยังดีของผม300 กว่า โอ้ย
นี่มาที่นี่นี่นะ
ครับ
40 บาท 50 บาทได้เหรอ
โอ้ยน่าย้ายมาอยู่นะ
ครับ โด ยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ
อ๋อโดย
เฉลี่ย
โดยเฉลี่ยสูงกว่านี้ก็มีนะครับ
เฉลี่ยเนี่ย ก็มีถูกบ้างแพงบ้างนี่นะแต่ดูแล้วก็ยังถูกอยู่นี่นะ
นะฮะ ครับครับ
แต่ว่า
ครับ
แล้วมาตรฐานของเรานี่ก็สู้ของภูมิภาคได้
มาตรฐานความสะอาดอะไรต่างๆ
มาตรฐานเราขอเรียนอย่างนี้นะครับว่ามาตรฐานเราเป็นมาตรฐานในการน้ำใช้
ครับ
ซึ่งเป็นน้ำใช้ทั่วไปไม่ใช่ถึงขนาดน้ำดื่มนะ
ครับ
ไม่ใช้ดื่ม
ครับ ถ้าดื่มเนี่ยเราต้องเอาน้ำใช้ของเราเนี่ยไปอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
ที่จะสามารถดื่มได้นะครับ
ครับ
ลักษณะเรามุ่งเน้นในเรื่องของการใ
โอการใช้
การ
ช้
มากกว่า
ใช้
ประจำวันนะครับ
อุปโภค
ใช้อุปโภคไม่ใช่
ครับ
ไม่ได้เน้นเรื่องการบริโภค
บริโภค
ครับ
ครับ
นะฮะ
ประมาณนั้นครับ
ครับผมนะฮะ
ก็เลยสูบแหล่งน้ำดิบนี่สูบขึ้นมา
ครับ
แล้วมาขั้นตอนแรกคือมาสองมีสองอะไรตรงนั้นนะ
ก็คืออย่างนี้นะครับ
สูบมาจากนั่นแล้วทำไม
ในรายระบบการผลิตเนี่ย
ในระบบ
น่ะ
นะครับเขาเรียกว่าเป็นระบบ กวนเร็ว ตกตะกอนช้า
ครับ
นะครับกวนเร็วตกตะกอนช้าก็หมายถึงว่าเอาน้ำดิบจากแหล่งเนี้ย เข้ามาผสมเคมีนะครับก็จะมีระบบผสมเคมีในลายแผ่นที่เราเห็นทั้งสองแผ่นนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
ก็จะกวนเคมีให้เข้าแล้วก็จะไปตกตะกอน
ครับ
อืม
นะครับ
ตกตะกอนเสร็จปุ๊บ
ตกตะกอนเสร็จแล้วก็น้ำก็จะได้มาคุณภาพก็ระดับหนึ่งคือได้
ครับ
อืม
ความใสได้ความ สีสะอาดที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ
สีสะอาดแล้วดีขึ้นแล้ว
อืม
เราก็มาผ่านถังกองทราย
ต้องกรองอีกทีหนึ่ง
อืม
กองทรายก็
ครับ
อ่า
กองทรายเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาเก็บในถัง 400 คิวที่เราเห็นนี่นะครับ
เก็บ ครับผม
อืม
ด้านล่างจะเป็นที่เก็บน้ำ 400 คิวนะครับ
แล้วตรงไหนฮะ
อืม
และ
นี่แหละ
นี่ครับนี่ครับนะ
เป็นถัง
โอ้นี่
ครับนี่ครับนะครับ
เก็บน้ำ 400 คิวแล้วเหรอ
เป็นห้องเนี่ยนะฮะ
ครับแล้วเราก็จะมีการโดสเคมีเข้าไป
อืม
ครับ
ก็คือนะครับในเรื่องของคลอรีนเพื่อเป็นฆ่า
ครับผม
ใส่คลอรีนเหมือนกัน
เชื้อโรคใส่คลอรีนนะครับมันก็จะเก็บเป็นน้ำดีไว้ในถังนะครับเมื่อมีการจ่ายตลอดระยะเวลาก็จะมี
ใส่เข้าไป
ปั๊มระบบอัตโนมัติก็จะสูบ
สูบขึ้นมานี่เลย
ขึ้น
คือไปแทงสูงนู่น
ถังสูงนะครับ
สูงถังสูงเนี่ย
อ๋อ
ถังสูงชาวบ้านใช้ถังก็ลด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 ลงไปเมื่อน้ำข้างบนลดปุ๊บเนี่ย
ไอ
ปั๊มก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
ไอ้แทงใหญ่นี่มันบรรจุได้สักกี่
นะครับ อันนี้
ลิตรกี่ลูกบาศก์เนี่ยฮะ
กี่คิว
60 คิวนะครับ
แต่ก่อนนี่เห็นบอกครั้งนี้30 คิวไม่พอ
เล็กไป
ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับครับ
แล้วก็มา60 คิว
ใช่ครับ
อันนี้ข้างหลังนี่30
ต่อไปกำลังจะมี100แล้วครับ
โครงการข้างหน้าจะทำถังตอนนี้ทำแล้ว
ครับกำลังทำแล้วครับครับ
เริ่มก่อสร้างแล้ว 120 คิวครับ
ครับก็จริงๆแล้วก็เพื่อที่เราจะได้กระจาย
อืม
ครับ
น้ำให้ได้ทั้งตำบลนะครับ
ใช่ 120 คิวบวกกับของเก่า60ก็เป็น 180 คิว
น่ะ
ครับ
โอ้ใช้น้ำแบบสบายพอเพียงเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวน้ำขัดสน
ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมถามทางด้านของท่านรองนายกบ้างนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าในอนาคตเราจะพัฒนาหรือ advance ไปถึงขั้นที่สามารถที่จะดื่มได้ไหมฮะประปาที่นี่
ครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับผมพลกิจชื่นจิตนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านไร่นะครับ
ครับ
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 ได้รับมอบหมายให้ดูแลในส่วนของกองช่างนะครับโดย ท่านนายกบุญเรือนรัตนมุงนะครับแล้วก็ท่าน นายกสมศักดิ์รัตนมุงนะครับเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับได้มอบหมายตรงนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
จ้ะ
ในส่วนของกิจการประปาเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วเราก็มีจุดที่หยอดเหรียญ
อืม
น้ำดื่มได้ของแต่ละหมู่
อ๋อ อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทางท่านผู้บริหารทางท่านนายกเนี่ยนะครับท่านก็มองว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายของชาวบ้าน
โอ
ระดับหนึ่ง้
อ่า
นะครับเนื่องจากว่าน้ำหนึ่งถังอดีตเนี่ยชาวบ้านเคยไปซื้อกันอยู่ที่10 กว่าบาท
ครับ
มาตอนนี้มาใช้ในส่วนที่
อ่า
ประปาของเทศบาลดำเนินการหยอดเหรียญเนี่ยนะครับ
ประปาหยอดเหรียญ
อืม
ก็ประมาณ5 บาทก็ได้หนึ่งถังลดลง
ลดลงมาครึ่งหนึ่งเลย
โอ
มาครึ่งหนึ่งเลยค้รับ
เป็นครึ่งต่อครึ่ง
อ่า
น้ำอันนี้เป็นระบบ
เลยอ่ะ
RO ครับคือ reverse osmosis นะ
อ่า
อ่า
ครับ
ครับ
ก็ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตนะครับซึ่งอันนี้
อ่า ดื่มได้สบายเลย
ดื่มได้สบายเลย
อืม
เราก็ดำเนินทั่วพื้นที่ของ ตำบลบ้านไร่ก็มีหมู่ละ1จุดนะครับ
อ่า
นี่ก็มีบางหมู่ที่กำลังหาพื้นที่ในการที่จะดำเนินการก่อสร้างตรงนี้อยู่
อืม อ่า
นะครับ
คือจะทำแบบของเราเนี่ยนะแต่ว่าผมไม่เห็นตำบลบ้านไร่ตั้งแต่เราไปถ่ายทำรายการผมเห็นมีประปาเป็นของตัวเองนะนางเหงา
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งมีแหล่งผลิตน้ำแหล่งน้ำดิบผลิต
ครับ
อ่า
น้ำประปาไว้ใช้ในตำบลของตัวเอง
ครับ
อ่า
ในราคาที่ประหยัดที่ถูกแล้วก็สะอาดด้วยนะครับผม
ครับ
อ่า
อีกจุดหนึ่งต้องเรียนอย่างนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนของการผลิตนะครับ
ครับ
ครับผม
ฮะ
ในส่วนของกองประปานะครับทางด้านของผอ.แล้วก็ทางด้านของหัวหน้าประปาตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ท่านก็ได้ช่วยกันประสานในเรื่องของการดีไซน์อะไรต่างๆใน
อืม
อืม
ตัวของแผนผลิตตรงนี้นะครับ
ฮะ
ผมจะเรียนว่าในเรื่องของ ตัวปั๊มที่จะใช้ผลิตขึ้นแท้งเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
เราจะใช้2ตัว
ครับ
นะครับเป็นระบบออโต้นะครับตัวหนึ่งมีปัญหาอีกตัวจะทำงานทันที
ฮะ
นะครับเพื่อลด
อ๋อ
คือ
ปัญหาไม่ให้
เวลาที่มันเสียอะไรขึ้นมาใช่
ในท้องที่
อ่า
ไหมจะไม่ต้องรอนาน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับกรณีอย่างนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องที่ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหม
อืม
อืม
อ่า
มันก็มีอยู่บ้างแต่เรามีทีมของ Delivery เราเอาอะไรที่รวดเร็วแก้
ครับ ฮะ
24 ชั่วโมงเลย
ปัญหา 24 ชั่วโมง
แก้ไขปัญหาให้ได้เลย
ครับ
ครับในช่วงกลางคืนเรามีเวรยามอยู่นะครับ
ครับ
ผมชอบที่นี่จริงๆนะ
ในช่วงของเสาร์อาทิตย์เรามีเวลาอยู่
อ่า
เออ
อ่า
นะครับตอนนี้ครับ
คือทั้งเรื่องของความปลอดภัยทั้งเรื่องของ
อ่า ความปลอดภัยก็24 ชั่วโมงสาธารณูปโภคก็24ชั่วโมงเหมือนกัน
สาธารณูปโภค ดูแลกันโดยตลอดเลย
อ่า สุดยอดเลยนะฮะ
ครับ
นะฮะ
ในส่วนของแหล่งน้ำดิบนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ
ครับ
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าน้ำดิบที่อยู่ข้างหลังนี้ไม่ใช่เป็นบ่อน้ำดิบซึ่งอยู่นิ่งๆแล้วเป็นน้ำตายไม่ใช่นะครับ
อ่า อ่า
ไม่ใช่นะ
มันจะเป็นการโฟลน้ำตลอดเวลานะครับ
อ่า
จากน้ำในส่วนของชลประทานคลองชลประทานแล้วลง
อ๋อ
อ่า
มาสู่บึงบางเซาของเรานะครับ
ครับผม
อ๋อ
และปลายของบึงบางเซามันก็จะมีท่อขนาดใหญ่เป็นการโฟลน้ำตลอดเวลา
ครับผม
ฮะ
นะครับทำให้น้ำของแหล่งน้ำดิบของเรามีออกซิเจนตลอดเวลาจะสะอาดครับสะอาดหนึ่ง
สะอาดเลย
สะอาดตลอดเวลา
ระดับหนึ่งสะอาดหนึ่งระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งละ
ครับ
โดยธรรมชาติในน้ำมันต้องมีแพลงก์ตอนอยู่แล้วครับแต่มันผ่านขบวนการผลิตนะครับโดย
อืม อ่า
แพลงก์ตอนไอ้ตัวเล็กๆนะ
ทางด้านของ
ใช่
แพลงก์ตอนที่เป็นพืชสี
แพลงก์ตอนเล็กๆ
อ
เขียวๆครับ
ที่มัน
ืม
ไอ้พวกไอ้ปลาวาฬมันชอบกินว่ะ
นั่นแหละแพลงก์ต้นพืชแพลงก์ต้นสายพวกนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เรียกว่าทำให้น้ำของเราเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ทางด้านของกองช่างนะครับทางด้านของคุณปรีมนทางด้านผอ.เรวัตนะครับก็มีการเทสน้ำตลอดนะครับว่าคุณภาพของน้ำระดับนี้เราต้องใส่เคมีหรือคลอรีนประมาณเท่าไหร่นะครับ
พวกถังพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นถังพักถังอะไรต่างๆเหล่านี้เรามีการล้างทำความสะอาดอยู่บ่อยไหม
ก็มีการล้างอยู่ครับมันจะมีกำหนดเวลาของเขา
ระยะเวลา
มาตรฐาน
maintenance ของเขา
ของการที่กรณีที่ถ้าเราขึ้นไปดูแล้วนะครับมันสกปรกมากนะครับเราก็จะมีการล้างนะครับเจ้าที่ของเราที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
ก็ดำเนินการล้างนะครับเพราะว่าในถังมันไม่ใช่แค่มีถังเปล่าๆที่เราเห็น นะครับมันจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเป็นขั้นตอนของเขาอยู่นะครับอย่างที่ผอ.เรวัตได้แจ้งเมื่อสักครู่นะครับว่าเป็นระบบการกวนน้ำตรงนี้นะครับ
ครับ เมื่อกี้ถามถึงเรื่องว่า
หัวหน้าช่างมีอะไรจะเสริมไหมเวลาเหลืออีก2 นาที
ครับ
มีอะไรจะเสริมไหม นางเหงามีอะไรจะถามเกี่ยวหัวหน้าช่างบอก
<laughs> มีคนร้องเรียนมาเรื่องน้ำไม่ไหลอะไรบ่อยไหม
เอาไหม
ช่าง
ก็มีบ้างฮะเรื่องร้องเรียน ใช้น้ำแพงค่าน้ำแพงเก็บเงินยากก็มีเป็นปกติครับ
โอ้โห40 บาทต่อครอบครัวเนี่ยนะยังร้องเรียนมาอีกนะ
มี
คิว4 บาท
เหมือนกัน
ครับมีครับ
โอ้
เพราะว่าถ้าหากเราไปใช้ประปาภูมิภาคหน่วยละ 11 บาท
11 บาท
แต่ถ้าว่าใช้ของประปาเทศบาลตำบลบ้านไร่4 บาท
4 บาท
สบายครับ
4 บาทยังมีร้องเรียนมาอีกเนี่ยนะฮะ
ว้าวอย่าไปใช้มาก
แล้วผมถามย้อนกลับมาว่าขณะที่เราเก็บถูกๆอย่างเงี้ยเอ๊ะเราได้กำไรบ้างไหมฮะ
นะ
ในเรื่องของผลกำไร
จริงๆอย่างนี้ครับเราประกอบการตรงนี้เราไม่ได้หวังผลกำไรอะไรเรามองว่าเราเป็นการบริการประชาชน
นี่แหละ
นะครับในฐานะผมเป็นนักการเมืองนายกเป็นนักการเมืองนะครับนายกเป็นผู้บริหารตรงนี้
ครับ
หลักใหญ่อยู่ที่ประชาชนมีความสุขนายกมีความสุขเท่านั้นเองครับ
จะลงทุนเท่าไหร่เราไม่ต้องห่วงขอให้ชาวบ้านได้มีความสุขอย่าไปคิดเพียงแค่จะเอาผลกำไร
ไม่มีผลกำไรมีบางทีบางเดือนเสมอตัวก็ไม่เป็นไร
เพราะผลกำไรคืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ผลกำไรอันยิ่งใหญ่ก็คือความสุขใจของประชาชน
ถูกต้องเลย
อันนี้
ส่วนหนึ่งครับขออนุญาตเสริมนะครับที่ท่านถามว่ามีการร้องเรียนอะไรไหมก็อย่างที่ทางด้านของ หัวหน้าท่านปีมนได้บอกว่าก็มีการร้องเรียนเรื่องน้ำไหลน้อยบ้างอะไรบ้างนะครับมันต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าท่อเมนเก่าของ เทศบาลบ้านไร่นะครับ มันถูกสร้างมา10 กว่าปีแล้วนะครับโดยเป็นท่อ PVC สีฟ้าๆที่เรารู้จักกัน
ครับ
อดีตเดิมทีเนี่ยมันสูบขึ้นมาจากบาดาลนะครับในท่อนี้มันก็จะเกิดเรื่องของตะกอนสีน้ำตาล
เยอะหน่อย
นะครับมันก็มีการติดข้างในทำให้ปริมาณท่อมันเล็กลงครับส่วนหนึ่งมาตอนนี้ทางด้านของท่านนายกบุญเรือนนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษาคือทางด้านของท่านสมศักดิ์รัตนวงศ์นะครับก็ได้วางแผนมอบนโยบายออกมาแล้ว
เมื่อท่าน
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับเมื่อที่ท่านได้แจ้งไว้ตอนต้นแล้วครับ
ว่าจะเปลี่ยนท่อใหม่เลยเอาเมนใหญ่เลยว่า
ชาวบ้านก็ใจเย็นๆกันสักนิดนึง
ครับนี่คือการประปาของเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับ ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ครับ
คือ มีน้ำบริการให้กับประชาชนได้ใช้เองในราคาที่ประหยัดและน้ำสะอาดด้วยคือว่ามีแหล่งน้ำดิบเป็นของตัวเอง
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างอันดีในชุมชนอื่น
วันนี้ ครับนะก็ ยังไงนะท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างขาดจะไม่ได้ลืม จะลืมเสียไม่ได้ เสื้อที่ใส่อยู่นี่นะครับท่าน้ผู้ชมครับ
โอ ยนี่
นี่
นี่
ตามนโยบายของรัฐบาล
ครับ
โดยเฉพาะท่าน นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะบอกว่าให้เราหันมาใช้ผ้าไทยผ้าไหมผ้าขาวม้าไทยนำมาตัดเสื้อผ้านี่เทศบาลตำบลบ้านไร่ทำแล้วเอาผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายเนี่ยผ้าขาวม้านี่แหละ
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้านี่แหละ
มาทำเป็นเสื้อ
มาทำเป็นเสื้อนี่ที่ใส่นี่ผมและน้าเหงาก็ใส่นี่นะนี่เป็นฝีมือของเรียกว่าเป็นโอท็อป
นี่ ของเทศบาลตำบลบ้านไร่
ของเทศบาลตำบลบ้านไร่เลยฮะสนองนโยบายของรัฐบาลเลยจะว่าเจ้าแรกเลยก็ว่าได้นะ <laughs> นี่ครับ
ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลด้วยนะให้เสื้อมาใส่เนี่ย
ขอบคุณนะขอบคุณเทศบาลที่เอามาใส่นะ
ครับ
ขอบคุณเทศบาลบ้านไร่วันนี้ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วย
ครับ
ท่านรองนายก
พลกิจ
พลกิจนะครับแล้วก็ท่านผอ.
ท่านพลกิจ ท่านผอ.เรวัตนะครับ
พอเรวัต
แล้วก็
ท่านหัวหน้าช่างปีมน
ปีมน ครับแล้วก็พนักงานประปา
นะครับผม ทุกคนทุกผู้ทุกคนเลย
ของตำบลบ้านไร่ทุกท่านเลยนะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ ครับช่วงสภาพื้นบ้านหมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเป็นสภาโอท็อปนะ น้องอั๋นจะไปที่ไหนนะโอท็อปของเทศบาลตำบลบ้านไร่ยังมีอะไรอีกมากมาย
ครับ
ที่จะต้องไปเจาะไปดูกันนะครับช่วงหน้าอย่าลืมติดตามชมสำหรับช่วงสภาพื้นบ้านผมและนางเหงาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านลาไปก่อนนะขอให้มีความสุขมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ